ที่ทำบุญกับเราแล้วได้ตอบแทน
โอ้โห เวลาใกล้เคียงกันมากเลย ดูใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับผม
ได้ของใหญ่หรือโยก ครับโยกใหญ่
โอ้โห
ขอบคุณ
ตอนนี้เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับในการแข่งกันว่าใครจะอยู่ใครกลับบ้าน
และที่สำคัญ ทำบุญกับเราแล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
โอ้
ขอให้
โหใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผม
รวย ตอนนี้นะครับเวลานับถอยหลัง
แต่ตอนนี้ ว่ายังไง
เหลืออีกประมาณเที่ยงคืนนะครับเราจะปิด
ต้องวัดกันที่ออโต้เลยนะครับทั้งสองทีมว่าออโต้ก็
ครับ
สามารถน็อกเอาท์แต่ละทีมได้เหมือนกันนะครับตอนนี้
ที่หมดนะครับผม ตอนนี้นะครับรถมาด้า2ที่จะเอาวัน
ดูว่าใครจะทำการ
ตอนเวลา1 ทุ่มนะครับได้อยู่ตั้งเวทีใหญ่
น็อกเอาท์กันได้หรือเปล่าในตอนนี้
แล้วนะครับท่านใดที่มีคูปองซื้อไว้เตรียมลุ้นรางวัลได้เลยนะครับเวลา1
กรรมการดูเวลาด้วยนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
ทุ่ม ส่วนท่านใด
โอเคแล้วครับ
จะลุ้นรถ
ออโต้ว่ายังไงเอ่ย
มอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอนะครับหรือว่าบอกว่าจะเป็น
ออโต้มาจะทันไหมเอ่ย
ตู้เย็นทางด้านนี้เครื่องซักผ้าทางด้านนี้
หรือว่ายังไงครับผมตอนนี้
ทีวีทางด้านนี้รีบเข้ามาเลยครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินเข้ามานะครับด้านนี้มีของรางวัลเยอะ20
โอ้โหมีว่ายังไงนะ
บาท 20 บาทเดินเข้ามา
เอาละเอาละ โอ้ โห
รางวัลได้
มีพายครั้งแรกนะครับผมตอนนี้โอ้
ไหนครับผม
โห สุดมันนะครับ